ปากอมชมพูธรรมชาติกับใบหน้าหล่อๆมาเสิร์ฟแล้วครับ น้องไทเกอร์แพนด้าแดงสวนสัตว์เชียงใหม่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสื่อสารด้วยกลิ่น ใช้ต่อมกลิ่นทำเครื่องหมายอาณาเขตมากกว่าการคำราม แพนด้าแดงในปัจจุบันเป็นสายพันธุ์เดียว ที่ได้รับการยอมรับโดยทั่วไปแบ่งออกเป็นสองสายพันธุ์ย่อยได้แก่แพนด้าแดงหิมาลัย และแพนด้าแดงจีนสายพันธุ์ย่อยหิมาลัยมีรูปทรงที่ตรงกว่าหน้าผากสีอ่อนกว่า และขนบริเวณหลังส่วนล่าง และสะโพกมีปลายสีเหลืองอมน้ำตาลส่วนสายพันธุ์ย่อยจีนมีหน้าผากโค้งกว่าจมูกลาดลงขนสีเข้มกว่าใบหน้ามีสีขาวน้อยกว่า และมีความแตกต่างของสีระหว่างวงปีกของหางมากกว่า ชมความน่ารักน้องไทเกอร์แพนด้าแดงสวนสัตว์เชียงใหม่
มองที่แสนยาว วัดกูดินขาว คิดโซนรถไฟรางเดียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา